คุณผู้ชมคะ เอ็ม คิว ดี ซี เขาร่วมกับ สาม พันธมิตรระดับโลกเลยนะคะ ในการสร้างมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพของคนวัยอิสระ ซึ่งจะมีการตรวจสุขภาพสมองด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการวางแผนสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวค่ะ
The Aspen Tree The Forestias โครงการที่อยู่อาศัยเพื่อวัยอิสระร่วมกับเบเครส ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงวัยระดับโลกจากแคนาดา และศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนภายใต้ เอ็ม คิว ดี ซี นำผลวิจัยประยุกต์ใช้จริงเพื่อสุขภาวะสมองที่ดีและความสุขอันยั่งยืนของวัย ห้าสิบ บวก ตอบโจทย์เทรนด์โลกสังคมสูงวัย
ค่ะ ก็วันนี้เอ่อเป็นความร่วมมือกันนะคะ ในการที่เราร่วมมือกัน สาม หน่วยงานหลักๆ แล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ ของ Baycrest นะคะ Aspen Tree แล้วก็ Happiness Science Hub ที่อยู่ภายใต้ ริส นะคะ วันนี้เราก็จะนำงานวิจัยที่แต่ละหน่วยงานเรามีนะคะ ในการ implement จริง ในการที่จะส่งเสริมให้เกิดคุณภาพชีวิตให้กับคนสูงอายุนะคะ โดยที่เรามีการทำเอ่อการออกแบบตั้งแต่การออกแบบภายในโครงการนะคะ ทำยังไงให้คนสูงอายุเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเอ่อมีความสุขด้วยได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็โอกาสในการที่จะส่งเสริมให้อายุยืนยาวมากขึ้น หรือว่าอ่าใช้ชีวิตได้เอ่อมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจเนี่ย แล้วรวมไปถึงสมองที่แข็งแรงขึ้นเนี่ย สามารถทำยังไงได้บ้างผ่านงานวิจัยนะคะ
ผลของงานวิจัยทุกชิ้นจะถูกนำมาไปใช้เพื่อประโยชน์นะครับของลูกบ้านของเรานะครับหรือเพื่อประโยชน์ของประชากรนะครับที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยในอนาคต หรือจะเป็นลูกค้าของเราในอนาคตนะครับขอบพระคุณครับ
นับเป็นก้าวสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดจากการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่โดยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ อีกทั้งเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการพัฒนาที่อยู่อาศัย ซึ่งโครงการที่อยู่อาศัย The Aspen Tree จะเป็นแห่งแรกในโลกที่ได้นำผลงานวิจัยเชิงลึกไปประยุกต์ใช้จริง เน้นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ส่งเสริมสุขภาพสมองและการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย มีความสุขของผู้สูงวัย